นั่นล่ะ ย่างหา ไปเจออยู่ร้านหนึ่งเป็นบาร์เปิดอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลพัทยาบีช อยู่ตรงเส้นสาย 2 ตรงข้ามกันเป็นบาร์เปิด บาร์เปิด บาร์อยู่นั่นจะมีสองแบบ บาร์เปิดกับบาร์ปิด บาร์เปิดก็คือซุ้มซุ้มหนึ่งจะมีหลายๆ บาร์โดยที่บ่มีกำแพงกั้น บ่มีประตู บ่มีหยัง เป็นบาร์เปิด นึกออกบ่ว่าบาร์หนึ่งจะมีแต่เคาน์เตอร์แล้วก็โต๊ะนั่งอ้อม แล้วก็จะมีบาร์ข้างๆ บาร์ข้างหน้า บาร์ข้างหลัง อันนั้นน่ะเขาเอิ้นบาร์เปิด แต่คันว่าเป็นบาร์ปิด บาร์ปิดก็คือเป็นบาร์บาร์หนึ่งก็คือบ้านบ้านหนึ่งหรือเขาเอิ้นอิหยังว่าทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์หนึ่งที่เขาเปิดบาร์อยู่ข้างล่าง ข้างล่างนั่นน่ะพี่น้อง เขาจะปิด มันก็จะมีประตู มีเขาเอิ้นอิหยังวะ เหมือนบ้านนั่นแหละพี่น้อง เป็นบาร์ปิดนะ นึกออกบ่ ก็คือเป็นบาร์ส่วนตัวของไผของมัน แต่พอเป็นบาร์เปิด เป็นบาร์เปิดนี่ก็จะมีหลายๆ ร้านรวมกันอยู่ใต้หลังคาเดียวกันนะพี่น้อง เออ นั่นแหละเขาเอิ้นบาร์เปิดเนาะค่ะเนาะ ก็ไปได้อยู่บาร์เปิดบาร์หนึ่ง เขารับพร้อมที่พัก ตอนนั้นหางาน หางานยัง หางาน พยายามหางาน รับสมัครงานพร้อมที่พัก พร้อมที่พักเลย เพราะว่าบ่มีเงินที่จะเช่าห้องอยู่แน่ๆ นอน อีนางจะต้องหางานพร้อมที่พัก ที่มีที่พักให้พนักงาน ไปได้อยู่บาร์บาร์นั่นละ พร้อมที่พัก เขาก็มีที่พักให้พนักงาน ก็ไปสมัครเขานู่นนี่นั่น เขาก็รับ เขาก็รับ พอรับเสร็จปุ๊บ เขาก็บอกเขาว่าเดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นจะขนของมา เพราะว่าเช่าโรงแรมเอาไว้ มื้ออื่นขนของมาแล้วก็พร้อมเฮ็ดงานเลย อิหยังประมาณนี้ พอเขารับเสร็จปุ๊บ อีนางก็กลับมานอน แต่ถึงกระนั้นอีนางก็ยังบ่ทันหยุดหางานเด้ อีนางก็หางานไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าได้แล้ว อีนางก็ยังหาอยู่ จนออกจากโรงแรมนั่น ออกจากโรงแรมที่ว่าเช่าอยู่คืนหนึ่ง แล้วก็ไปเฮ็ดงานบาร์ บาร์แรกที่ได้ โอ้ย พี่น้อง ทรมาน บ่แม่นทรมาน ลำบาก ลำบากเพราะว่าเฮาบ่ได้ภาษา บ่ได้เลย อีนางบ่ได้ภาษาอังกฤษเลย ไปเฮ็ดงานก็แต่งตัวบ้านนอก บ้านนอก <laughs> แต่งตัวบ้านนอกอีหลีเด้พี่น้อง อีนางคิดว่า คืออีนางเห็นว่าคนเฮ็ดงานอยู่พัทยาเขาก็แต่งตัวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะเนาะ เออ เซ็กซี่ ใส่ชุดแซกชุดอิหยัง อีนางก็บ่มีใส่กับเขา อีนางก็มีแค่เสื้อยืด เสื้อยืดแล้วกางเกงขาสั้นขาตัด แล้วก็รองเท้า รองเท้าเก่าๆ ที่ว่าใส่มาจากสุรินทร์ ก็มาซื้อรองเท้าใหม่อยู่พัทยา คิด <laughs> อีนางขำ <laughs> คิดแล้วก็ขำ รองเท้าคู่แรกที่อีนางซื้อใส่ก็คือ อีนางคิดว่า กูมาเฮ็ดงานบาร์กูต้องใส่รองเท้าสวยๆ แล้วอีนางตัวเตี้ย นางจะต้องซื้อรองเท้าสูงๆ แหน่จักหน่อย คิดบ่ ฮู้บ่ว่าอีนางซื้อรองเท้าแบบไหน เป็นรองเท้าส้นตึกเด้ บ่แม่นส้นสูงเด้ เป็นหูคีบ เป็นหูคีบส้นตึก คันส้นตึกมันจะสูงขึ้นมาระดับกัน แต่คันว่าเป็นส้นสูง มัน จะสูงแค่เฉพาะตรงส้นแม่นบ่ อีนางซื้อรองเท้าส้นเติกหูคีบ สีเหลือง สีเหลือง เหลือง เหลืองเลย บ่รู้ว่าตอนนั้นคิดอิหยัง มันมีหลายๆ สีนั่นแหละ สีดำ สีขาว สีแดง สีหยัง อีนางเอาสีเหลือง <laughs> อีนางหยิบเอาสีเหลือง แล้วตอนนั้นมื้อที่อีนางเดินทางไป อีนางจำได้แม่นเลย มื้อเดียวกับพระเจ้าอยู่หัวสวรรคต แล้วคิดเบิ่งติ ช่วงที่พระเจ้าอยู่หัวสวรรคตน่ะ เขาบ่ค่อยได้เปิดเพลงเสียงดัง แล้วบาร์ก็ปิดเร็ว บางมื้อบาร์ก็ต้องปิดด้วย แล้วอีนางซื้อรองเท้าส้น แล้วคนส่วนมากเขาให้ใส่สีขาวกับสีดำ แล้วอีนางซื้อรองเท้าสีเหลืองใส่ แล้วซื้อตอนนั้นก็ราคา 100 กว่าบาท พี่น้อง คือนึกออกบ่ว่าสภาพคนบ่ค่อยมีเงินน่ะ จะซื้อรองเท้าน่ะ รองเท้าก็แพงแพงเด้ตอนนั้นน่ะ ความคิดของอีนางอะ 100 กว่าบาท แล้วซื้อมาแล้วอะพี่น้อง <laughs> นึกออกบ่ว่าคนอื่นเขาใส่สีขาวสีดำ แล้วมีอีนางคนเดียวที่ใส่รองเท้าสีเหลืองแป๊ดเลย เป็นตาอายบ่พี่น้อง แต่ก็ต้องใส่ เพราะว่าบ่มีรองเท้าใส่ จะให้ไปซื้อใหม่ก็บ่มีเงินพี่น้อง <laughs> โอ้ย อายเด้ อาย แต่ก็ต้องใส่ เอ้ย ความบ้านนอกนะพี่น้องค่ะ <laughs> นั่นล่ะ เฮ็ดงานอยู่มื้อสองมื้อเข้างาน 4 โมง 4 โมงเลิกเที่ยงคืน เพราะว่าเขาให้ปิดบาร์เร็ว บาร์ทุกบาร์จะต้องปิดตอนเที่ยงคืนเนาะค่ะ แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังบ่ได้ เปิดค่อยๆ นักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมีเด้บัดทีนี้ นั่นล่ะ ไปเฮ็ดงาน โอ้ย ย่างเสิร์ฟให้เขาอะได้อยู่ ย่างเสิร์ฟ ย่างทำความสะอาด ย่างเสิร์ฟได้อยู่ แต่พอบัดทีนี้ ลูกค้าน้อยด้วย แล้วพนักงานก็หลายด้วย เขาพากัน พอลูกค้าฝรั่งคนสองคนเข้ามา เขาพากันรุม พากันแย่งกัน อีนางก็นั่งเอ๋อ พี่น้อง นั่งเอ๋อแดกว่ากูสิเฮ็ดอิหยังดีวะ กูสิเข้าไป กูสิไปเว้าจั่งใดวะ นั่งเอ๋อแบบ คือนั่งเอ๋ออะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง พยายามแบบหันไปหันมา เพื่อที่จะบ่ให้เจ้าของร้านหรือว่าผู้จัดการที่เขาดูแล บ่ให้เขาเห็นว่าเฮานี่อยู่ซื่อๆ พยายามย่างกลับไปกลับมาพี่น้อง พยายามย่าง พยายามยิ้ม พยายามหันหน้าหันหลัง พยายามยิ้ม พยายามมองลูกค้า พยายามมองหมู่ยิ้ม ย่างกลับไปกลับมาอยู่ซั่น บ่รู้จะย่างเฮ็ดหยังพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง ให้นั่งอยู่ซื่อๆ เขาก็ย้านเขาว่าเอา เขาพากันเว้ากันอิหยังกัน อีนางก็ โอ้ย มื้อใดกูสิเป็นภาษาอังกฤษ มื้อใดกูสิได้ภาษาอังกฤษเนาะ เขาเว้าอิหยังกันวะ แล้วอย่างงี้กูจะได้แขกบ่ อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง กดดันเจ้าของมากเลยตอนนั้นนะ โอ้ย เอาจั่งใดดีวะ กูคือบ่ฮู้ภาษาอังกฤษวะ อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ก็อยู่เฮ็ดอยู่ประมาณ 2-3 มื้อนี่ล่ะ 2-3 มื้อบ่วะ บ่ได้แขก บ่ได้ลูกค้าเลย บ่ได้ดื่ม บ่ได้อิหยัง <laughs> บ่ได้กับเขา เฮ้ย เมื่อย แล้วก็ แต่ว่าโชคดีที่ว่าอันบาร์ที่อีนางเฮ็ดน่ะ เขาจะมีข้าวเลี้ยงพนักงานมื้อหนึ่งมื้อเดียว นอกนั้นซื้อกินเอาเอง แล้วอีนางซื้อข้าวกิน พี่น้องเอ้ย ข้าวมื้อแรกอยู่พัทยาที่ซื้อข้าวกินก็สั่งผัดกะเพราธรรมดานี่แหละ สั่งผัดกะเพรา ผัดกะเพราไข่ดาว เฮาเคยกินอยู่กรุงเทพฯ แม่นบ่ อีนางเคยกินอยู่กรุงเทพฯ ผัดกะเพราไข่ดาวนะ 40 อะ เต็มที่ เต็มที่ 45 40 เต็มที่ 45 ก๋วยเตี๋ยวก็ชามละ 30 40 เนี่ยเต็มที่ ไปกินอยู่พัทยาพี่น้องเอ้ย อีนางสั่งข้าวกะเพราไข่ดาว พอของมาถึงปุ๊บ กินเสร็จ กินอีหยังเรียบร้อย เช็คบิล 80 บาท ป๊าด อีนางอึ้งไปพักหนึ่ง 80 บาท ป๊าดติโท 80 บาท อยู่กรุงเทพฯก็คงสิกินได้สองถ้วยเนาะ แล้วก็บ่แม่นว่าได้เยอะนะ ข้าวถ้วยน้อยๆ นะ ข้าวถ้วยน้อยๆ กะเพราเจาะหนึ่งโปะ ไข่ดาวหน่วยหนึ่งโปะ แค่นั้นน่ะพี่น้อง 80 บาท เออ แพงอีหลีเนาะค่ะ นั่นละ แล้วพออีนางเฮ็ดงานบาร์ได้ประมาณสักระยะหนึ่ง คือเงินมันใกล้จะเบิดแล้ว อีนางก็เลยคิดว่า ทิปก็บ่ค่อยได้กับเขาพี่น้อง ทิปก็บ่ค่อยได้กับเขา เดือนหนึ่งเงินบาร์มันก็ได้แค่ 3,000 3,000 2,500 อิหยังประมาณนี้นะ เงินเดือนนะ เงินเดือนได้แค่นั้น คนที่ไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาบ่ได้หวังเอาเงินเดือนเด้ คนที่ไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาตามผับตามบาร์บ่ได้หวังเอาเงินเดือน หวังเอาเงินดื่ม เงินทิป แล้วก็เงินบาร์ไฟ แล้วก็เงินที่ไปกับฝรั่ง เพราะมันได้เยอะกว่า บางคนเก่งๆ ได้เดือนเป็นแสน บางคนเก่งๆ ได้เดือนเป็นแสน ขี้หมูขี้หมา ขี้หมูขี้หมาดื่มนี่ก็ได้ละ 3,000 4,000 บ่รวมเงินเดือนอยู่บาร์เด้ เออ พี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นอีนางก็จั่งว่าแหละเนาะ ก็ยังบ่ทันฮู้ ยังบ่ทันเก่งน่ะนะ เงินก็สิเบิด ก็เลยคิดว่า โอ้ย เป็นจั่งซี้กูบ่ คงอีกโดน จนกว่าจะได้ภาษา จนกว่าจะได้ผัวฝรั่ง จนกว่าจะได้ฝรั่ง อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ก็เลยย่างหางานอีก ย่างหางานกลางวัน แต่ว่างานอยู่บาร์อีนางก็ยังคิดที่จะเฮ็ดอยู่บาร์นั้นต่อไป เพราะว่าอิหยัง ได้ มันมีที่พักให้ เออ มันมีที่พักนะ แล้วก็ได้เฮ็ดงานบาร์ที่นางตั้งใจที่จะไปเฮ็ดงานบาร์เลย เพราะว่าอยากได้ผัวฝรั่งนั่นล่ะ แดดออกแล้วพี่น้อง แดดข้างนอกออกแล้ว จ้าเลยบัดทีนี้ แล้วบัดทีนี้ อีนางคิดที่จะหางานทำความสะอาด หรืองานล้างจานอิหยังก็แล้วแต่กลางวันเฮ็ด อีนางคิดจะเฮ็ดงานสองงาน ก็คือตอนคืนเฮ็ดงานบาร์ เพราะว่ามันเข้าแลงอยู่แล้ว เข้า 4 โมง 5 โมง เข้า 4 โมง เข้า 4 โมง แล้วก็อยากหาเฮ็ดงานกลางวัน ทำความสะอาดหรือหยังก็แล้วแต่ ก็พาย่างหาอีกพี่น้อง ย่างหา ย่างหางาน ตื่นเลิกงานบาร์กลับไปนอน ตื่นเช้ามาย่างหางานเลย ย่างหางาน พยายามย่างหางานทำความสะอาด เข้าไปถามตรงนั้น แล้วรับพนักงานทำความสะอาดบ่ โน่นนี่นั่น โชคดีที่ไปเจอโรงแรมโรงแรมหนึ่ง โรงแรมบ่ใหญ่ดอก เป็นทาวน์เฮาส์สองคูหานี่แหละ เขาได้ผัวฝรั่งเศส แล้วเขาก็เปิดโรงแรมอยู่ตรงนั้น เป็นคนสุรินทร์ ใจดีมากเลย แต่อีนางก็บอกนะว่าอีนางมีงานบาร์กลางคืนเฮ็ด แต่ว่าอยากหางานกลางวันเฮ็ด เขาถามว่าจะทำไหวเหรอ บอกว่าไหวค่ะ ไหว เพราะว่าหนูบ่ค่อยดื่ม แล้วก็บ่ได้ภาษา แล้วก็ยังบ่ทันได้ฝรั่ง แล้วก็เงินสิเบิดแล้ว ก็เลยอยากหางานเฮ็ด เขาก็รับ เพราะว่าตอนนั้นเขาก็ต้องการแม่บ้านอยู่พอดี เขาเป็นเจ้าของโรงแรมที่บ่ถือตัวเลย เขาสอนงานเองทุกอย่างเด้ เขาสอนงานให้นางเองทุกอย่าง ล้างห้องน้ำเขาก็เฮ็ดให้เบิ่ง เก็บที่นอน กวาดที่นอน ซักผงซักผ้า เขาเฮ็ดให้เบิ่งทุกอย่างเลย เจ้าของเด้ <laughs> เป็นผู้หญิง เป็นเมียฝรั่งเด้ แต่เป็น แล้วก็เป็นเจ้าของด้วย แล้วแต่เป็นคนที่สอนงานให้นางทุกอย่างเลย แม้แต่ล้างห้องน้ำ